สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทุกคนนะคะจะพาคุณไป ทำการทดลองค่ะ เราไปกันเลย ขั้นตอนแรกต้องใส่ถุงมือให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วตอนนี้เราก็เตรียมหลอดที่จะไปต้มน้ำ และตอนนี้เราก็ทำการต้มน้ำอยู่ค่ะ เราก็จะมาทำการต้มน้ำให้มันอุ่นๆนะคะ เราก็จะจองไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะมาเอา ทีนี้น้ำก็เริ่มอุ่นแล้วนะคะ เราก็จะทำการเอาออกค่ะ นั่นแหละค่ะ ซึ่งในหลอดทั้งสี่หลอดนะคะ มีสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้หลอดที่หนึ่งเราก็จะเติมแคลเซียมคาร์บอเนตในหลอดขนาด ศูนย์จุดสอง ที่เป็นน้ำอุ่น ส่วนในหลอดที่สองนี้เราก็จะเติมแคลเซียมคาร์บอเนตแบบเม็ดในหลอดขนาด ศูนย์จุดสอง น้ำอุณหภูมิห้อง แล้วตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ไปดูอันต่อไปกันเลย ในหลอดที่สามนี้เราก็จะเติมแคลเซียมคาร์บอเนตแบบผง ในหลอดขนาด ศูนย์จุดสอง ในน้ำอุณหภูมิห้องเช่นเดียวกัน แล้วหลอดที่สี่เราก็จะทำการเติมแคลเซียมคาร์บอเนตแบบผง แต่จะเป็น ขนาดหลอด ศูนย์จุดห้า น้ำในอุณหภูมิห้อง ในหลอดที่หนึ่งใช้เวลาในการเกิดปฏิกิริยา สามสิบห้า วินาที หลอดที่สองใช้เวลามากกว่า สิบ นาที หลอดที่สามใช้เวลา แปด นาที สี่สิบห้า วินาที หลอดที่สี่ใช้เวลาทั้งหมด สิบ นาที จากนี้นะคะเราก็จะเติมน้ำยาล้างจานลงไปสองหยดทั้งหลอดเล็กและหลอดใหญ่ ซึ่งทั้งสองหลอดนี้นะคะมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อยู่แล้ว ต่อมาเราก็จะทำการเติมสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ในหลอดใหญ่ค่ะ จากนั้นนะคะมันก็จะเริ่มมีฟองเกิดขึ้นค่ะ ซึ่ง จากที่จับเวลามามันก็จะพบว่า หลอดเล็กนะคะก็จะมีเวลา ในการเกิดปฏิกิริยาที่รวดเร็วมาก ซึ่งแทบจะจับ เวลาไม่ได้เลยทีเดียว ส่วนหลอดใหญ่นะคะก็กว่าจะเกิดฟองขึ้นจนหมด แค่หลอดนะคะก็ใช้เวลาประมาณ แปด นาที ห้าสิบ วิเลยทีเดียว การทดลองที่สองนี้นะคะ เราก็จะสรุปผลการทดลองได้ดังนี้ คือ การเติมสาร ละลาย โพแทสเซียมไอโอไดด์ช่วยเร่งปฏิกิริยาการสลายตัวของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ให้เกิดเร็วขึ้นและเห็นการเกิดก๊าซออกซิเจนที่ชัดเจน ในขณะที่การไม่เติมสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ ปฏิกิริยาแทบจะไม่เกิดเลยค่ะ และนี่คือสมาชิกในการทดลองวัน